ทานคือการให้อภัยทานคือการไม่พยาบาททานคือการไม่เบียดเบียน เราก็นึกไม่ออก นะ เมื่อเรานึกไม่ถึงเพราะไม่เคยมีใครสอนวันนี้เป็นทานเหมือนกันนะ การให้คำพูดไพเราะก็เป็นทาน นะ การที่ เราจะให้คำพูดไพเราะกับใครเนี่ยยากเหมือนกันนะ ก็เป็นเรื่องยากนะ ใช่ไหม เราก็ต้องฝึกไง ก็ต้องฝึกปิยวาจาพระพุทธเจ้าถึงให้พูดคำพูดที่ไพเราะนะ ใช้คำพูดที่สละสลวยที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นวาจาที่สุภาพไพเราะ สิ่งนี้เป็นการให้ทั้งสิ้นเลย ดังนั้นถ้าโยมอยาก จะทำทานเนี่ยมันทำได้หลายแบบ และการให้ทานในลักษณะ